ไข่บูเว้ย มาดิครับ
What does perfect even mean? Is there even such a thing?
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead Space หนึ่ง Remake นะครับ part ที่เท่าไหร่วะ ที่เท่าไหร่วะ ไม่ได้หลายวันละ ที่ไหร่อ่ะ ที่เท่าไหร่อ่ะ ดิ อ่า ดูดูดู interface อะไรวะ เอ ภารกิจ อ๋อ part ที่ สิบจุดหนึ่งแล้วนะ End of Day อ่ะ ดูภารกิจก่อนเลย ลูกเร็วน่ะ ตีมันก็บิ้วซะเหลือเกิน นะ บิ้วจัดบอกประหลาดลาออกเลยบอกบิ้วจัด น่าจะ part ที่ สิบจุดหนึ่งนะเท่าที่ผมจำได้ โอเค จุดจบของวันนี้ คือรถรับส่งผู้บริหาร ฉันมี Singularity Core จาก ยู เอส เอ็ม Wheeler เมื่อฉันติดตั้งมันบนสายกระสวยผู้บริหาร ที่ แฮมมอนด์ พบ เราจะออกจากที่นี่ได้ โอเค อะไรอะดึงเครื่องหมาย ดึง marker ออกเหรอ อืม อ๋อ เคนบอกเคน เคนดาปะ เรียกว่าเคนบอกว่าเราต้องคืน marker ให้กับ เอ จี เซเว่น อ๋อ ดาว เอ จี เซเว่น เพื่อหยุดการแพร่ระบาดนี้เขาอาจจะเป็นยูนิโทโลจีแต่ฉันคิดว่าเขาไว้ใจได้ ฉันต้องให้ marker ก่อนที่มา MERCER จะหยุดฉัน โอเค ตีมันก็รีบรู้ซะเหลือเกิน อ๋อ frame rate ตก ไม่ไปไหนอ่ะ นี่ไปไหนวะ อืม เช็คทรัพยากรแป๊บ โอเค เยอะอยู่เยอะอยู่ได้อยู่ เอาอยู่เอาอยู่ ไป โอเคไปประตูด้านซ้าย ครบนี่เลย เราต้องใช้นะครับ ไม้จิ้มฟัน ขนาดเบอร์เอกนะ ผมมีไม้จิ้มฟัน อ่ะผิดทางแล้ววะเออ นี่เหรอ ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวไป มา อ่าไฟดับอีกแก
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
โอ้ยอะไรกูหนาวะไอ้สัตว์เอ้ย ไข่บุ้ย มาดิครับ เออ เออ แตกไป เออ ตาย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 กันหมดไอ้สัตว์ เออ หมดยังหมดยัง โอเคไฟกลับมา ต้องลอยพวกนี้ก่อนเลย
Quarantine lifted.
เวรกรรม มึงเล่นลมเก่งนะมึงเนี่ยพวกมึงนะ เก่งเรื่องลมนะพวกเนี่ย อ่า โอเคอะไรกัน มาไปทางโน้น
Clearance confirmed.
Killing confirm confirm Killing confirm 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 อะไรกันเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยฟอสฟอสกันนี่หว่า หยิบฟอสกันมาสู้เหรอ เก่งเก่งเก่งเข้าใจทำ เดี๋ยวขอสำรวจให้ทั่วก่อน อะไรอ่ะ reload ซะ อืมเพียวเลน confirm confirm เพียวเลน ยังยังยังกูยังไม่ยุ่งกับผมเมียนั่น ไปทางนี้ก่อน นี่อะไรวะ เฮ้ยไอสัตว์กรีดเลยกูไอสัตว์ เออ ไงล่ะ อือ กูทำให้กูกรีดเลยไอ้ตา เนี่ย มีโหลดสไลด์กัน สวย มาดิ เก้าอี้ เก้าอี้ gaming ไงรู้จักปะเนี่ยเก้าอี้งานวัดอะ เย่เย่เย่ อ๋อเป็นห้องเราที่เรามาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเล่นแรงเล่นแรง เล่นแรงเล่นแรงเล่นแรงเหรอจ๊ะเล่นแรงเหรอ เล่นแรงนะมึงอ่ะไอ้สัตว์ เล่นแรงนะ เล่นเบาๆก็ได้กูเจ็บไอ้สัตว์ อุ้ยยายา ยาจะหมดแล้วอ่ะ ตันแล้วมั้ง โล no power ไม่ไม่ power สวย คงไม่มีนะเพราะเราเคลียร์ทางนี้แล้ว ห้องนี้เรามาปะ มันจบกัน อ๋อห้องนี้เรามาแล้ว กลับกลับด่วนกลับด่วน เนี่ย stasis หมดวะ stasis หมด ไปไหนต่อวะโอ้ทางนี้สัตว์ ไปค่อยไป จำเมาไป มีเมือก มีเศษเนื้อเยื่ออยู่ตามผนังนะ โดดซะ เตรียมเลยเตรียม โอเคน่าจะ interact นี่ได้ โอเค อืม ภาษาอะไรวะ This
Ah, you have it. Now install the Singularity Core on the shuttle.
อ่าคุณ มีมันตอนนี้ตั้งเกณฑ์
I'll come help you load the marker.
Security บน กระสวยฉันจะมา
Damn, Mercer's close, hurry!
โหลด marker อืม ใจเย็นพ่อหนุ่ม ให้กูตั้งสติก่อน กูไม่รู้กูจะเจอตัวอะไรเนี่ยตัวเนี้ยกูขอสำรวจก่อน ลงมา มันไปได้สองทางเหรอ อืม สวย อ๋อโน้ตโน้ตโน้ต power node อืมข้างล่าง ไอ้นี่ยังเป็นมากเลย จริง ไปนี่ขอสำรวจก่อน เครดิตโอเค เครดิต แจกเยอะนะเราเนี่ย แจกเยอะแสดงว่าต้องมีอะไรเยอะแน่เลย แจกปล่อยมันข้ามทาง นี่ไง stasis โอเคท่อท่อแตก เฮ้ยกูจำได้เว้ยกูจำได้กูจำได้ ไปไว้กันนะ ปล่อยตรงนี้ ได้ใช้แน่ เกะกะวะ ตรงนี้ เราต้องวางแผนนะเพราะว่าเราต้องเจอศึกหนัก ศึกหนักเลยแหละ ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรที่กูต้องพลาดแล้วนะโอเคไป ไอเสกเดินช้าใช่ไหม โอเค โอเคไม่มีอะไรเนาะ อ่าใส่ Singularity Core
Singularity core replaced. Test fire shuttle engines to complete hardware installation.
คอเตอร์ว่า Scan Security ถูกแทนที่ Test Fire Shutter Engine เพื่อติดตั้ง Array ให้เสร็จสมบูรณ์โอเค เราติดตั้ง Security Core แล้ว มันเหมือนเป็นพลังงานปะ เข้าไปในต่อ อ๋อก็ Test Engine เหรอ อ๋อทางนี้ นี่ เดี๋ยวนะนี่ ไฟ โอ้ยของเยอะกันนะเนี่ย เทสไฟ ไฟ
Test fire in progress.
เออ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บแน่กูกูรู้กูรู้กูรู้ข้างสร้างไอ้สัตว์
Test fire in progress.
หยุดก่อน เฮ้ย ไอตัวเล็ก ว่าไง เออ เออตาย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  เออ ใส่วากเว้ยวู้ฮู้มันเว้ย วู้ฮู้ บอลมือ yes มันสะใจ ไม่เกรงกลัว นี่เขาม็อบ ไหนตรงไหน มึงใช่ไหมแตกไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่แดกหลอกไอ้สัตว์ เอ้ย โอ้ มันเว้ยมัน นี่ไม่ไม่ไม่ ยูฮู ปุ๊บ โครงสร้างไอ้สัตว์ ยิง เออ
Test fire in progress.
ตายเลยเปรต กำลังดำเนินการทดสอบ ตายซะอีสัตว์แล้ว เย้ ไม่เลยครับไม่มันจน ยังไงล่ะ วางแผนดีก็งี้แหละแต่หมดกระสุนไปเยอะ ชิต โอ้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  ไอ้ไอ้เมเซอร์
Bastard!
ไอ้สัตว์เร็ว
Take it. Bring convergence!
มา
Make us whole!
รวมกันมีหนึ่ง <coughs> ไม่ฉันถูกสัญญา อ่าของเราไปแดกหมด อ่ามาเซอร์ เอ้าเอ๊ะโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหจะตายไหมเนี่ย โอ้ หมดหลายๆเลยแต่เลย
Do you read me? Mister Clark?
ดีใช่ไหมมือถือครับ
Mister Clark, come in.
มือถือครับ
Fuck this ship.
You're alive. Altman beat
เฉยเรือลำ นี้
Fuck Altman, too. Kendra?
คุณยังมีชีวิตอยู่เอเดมี
I'm here,
ฉันหมายถึง
but every alert on the Ishimura is screaming.
อะไร เมนโลคันดา
Critical damage to internal systems.
ฉันอยู่ ที่นี่แต่เสียง
The marker just ripped right through the ship.
กรีดร้องของอิชิมุระ
Something pulled it down to the cargo bay.
ทุกครั้งสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อระบบ
Kyne,
ภายในมาร์
pilot the shuttle to the hangar. I'm going after the marker.
เก็ตติขีของเรือ ครับ
Of course. Amelia, quickly.
ได้ แน่นอน
Wait, Doctor Kyne.
มารี เดี๋ยวดรคาย
That guy's lost it. He killed the captain.
ผู้ชายคนนั้นหลง
We can't trust him near the marker.
ทางเขาฆ่ากัปตันเราไม่สามารถไว้
He says returning it to the planet is the only way to end this.
วางใจ เขาใกล้ กับ marker ได้
We've got to try.
เขากล่าวว่าการส่งคืนมันไปยังโลกเป็นหนทางเดียวที่จะ
I'm heading to cargo. You ping Nicole's rig and tell her where to go.
ยุติเรื่องนี้ เราพยายาม
Leave it to me.
ปล่อยให้ฉัน
Thanks. When I get the marker, we're all getting out of here.
ขอบคุณ เมื่อคุณได้รับ marker เราทุกคนจะออกจากที่นี่ ดูผิดหวังนะเฮนด้า อ่า achievement unlock แล้ว เออจบ chapter สิบแล้วครับ โอเค แล้วก็จะพอไว้แค่นี้ก่อน หาจุด save ก่อน ผมจะตัด part เพราะว่ามันยาว เข้าทางเดิมเหรอ กูไหมกับ กูต้องเอาของไหนได้ อะไรนี่ ห้องแช่แข็งนี่ว่ะ มาแล้วนี่ทางเนี้ย ภารกิจมันคืออะไรวะ อืมหมดไปเยอะเลยอะ โอเคเราก็คงต้องตัด part ไว้เพียงเท่านี้แหละนะ หาจุด save ก่อน เดี๋ยวนะขอสำรวจแป๊บ
Warning. Structural integrity compromised.
อ้า ตาย ตายเลวตายตายตาย เอากดน้ำไป ตายตายตาย อย่ามาเล่นกับพี่น้องคนละชั้นกัน โอ้รายการกูใช้หมดเลยอะฮัลโหล เฮ้ยยังไง หมดเลยรายการโอ้ย ไม่เขาให้ ไม่เขาให้ มีนะไม่มีนะพอนะหมดนะ โอ้ อะไรของมึงอีก โอ้ กะไม่กูพักเลยใช่ไหม <laughs> สัตว์ ไอเวรเนี่ย โอ้ของหมดแล้วว่ะ อ้าวแล้วห้องนั้นน่ะ ตึ๊บเลยอ่ะ หลอน งานนี้เหรอ ไปไปกลับไปกลับไป โอ้ยอะไรกันกันหนาไว้แต่ อืม เอาไปขาเพื่อนมึง อ้าวตายเพราะขาขึ้นจริง กาก ตายซะพวกมึงไงโอ้ กูรู้แล้วไอ้สัตว์ อืมตีไป อีซี่ว่ะ อืม เอามาด้วยเอามานี่ save ก่อนไว้เจอกัน part ใหม่ครับสวัสดีครับ โอ้ย